เห็นบ่แม่เพิ่นอีโตนล่ะแหมแล้วไปนั่งตดหมดอยู่หลังอีแม่หั้นแหมเพิ่นก็เลยไห้แหม
ให้เลขบ่
แม่น
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อหมูกับแม่หมูเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อหมูกับแม่หมูคือเก่านั่นล่ะค่ะ มื้อนี้มาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะเนาะผู้ใดเคยมาเพิ่นก็สิคือสิฮู้จักอยู่ อันนี้หินสามวาฬเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาย้านแม่หมูก็บ่กล้าถ่ายไปไกลให้เที่ยค่าตั้งแต่เบิ่งกล้องเจ้าของเลยพลัดตกลงไป ตายสถานเดียวค่ะพี่น้อง สูงชัน
พูดว่าลูกลูกอยู่พุ่นน่ะ อันนี้บ้านแม่อันนั้นบ้านพ่ออันนั้นบ้านลูก ลูกคือบ่มีคนไป
หินสามวาฬ วาฬพ่อวาฬแม่ วาฬลูก ลูกจะตัวเล็กๆ
ลูกคือบ่มีคนไปมีแต่พ่อกับแม่
เบิ่งความสูง ความชัน ความงาม แม่หมูก็ ผ่านดูอยู่แต่ว่าบ่บ่ได้แวะจักเที่ยดอกบ่กล้าแวะย้าน ทางขึ้นมาอู้ยอันตรายพี่น้อง ทางน่ากลัวมากเลย แต่ก็คุ้มค่าค่ะ ค่ารถขึ้นมาห้าร้อยแต่ได้วิวห้าล้านมันก็คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผมหมูโต๊ะครกครับผม อันตรายนะครับผม
เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่หมูสิลงเลขให้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เลขคำนวณสูตรพ่อหมูได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่หมูยังบ่ทันได้ลงเอาบรรยากาศงามๆวิวงามๆมาฝากพี่ตอนน้องซะก่อนค่ะ หมูบ่กล้าย่างไปใกล้ดอกโอ้ยพี่น้องพุ่นเพิ่นนั่งอยู่ปลายดอแดกเจ้าคอเจ้าแคอยู่แม่หมูเหลียวเบิ่งซื่อๆก็ขาสั่นแล้วพี่น้องเว้าซื่อๆซะสิว่าแม่หมูขี้ร้ายก็ว่าได้ ผู้ร้ายย้านตายนี่แหละพี่น้องที่มาของคำว่าผู้ร้ายย้านตาย ก็เป็นตาย้านแรงเนาะพี่น้องเนาะสกายวอล์กก็ยังว่ามีแนวหุ้มแนวกั้นอยู่เนาะอันนี้เราบ่มีแนวกั้นแนวหุ้มจักหน่อยเว้ย นี่ก็ ขนคิงลุก ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะไม่เสียใจเลยที่ขึ้นมา วิวหลักล้านค่ะ พี่น้อง อย่าไปอีกจักหน่อยก่อน ขากระสั่นดืดๆๆๆๆๆๆใจสู้ค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องแม่หมูสิให้ชมวิว ข้างๆ ไปพลางๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อแม่หมูก็ย้านดึงแขนกันไว้เทิงก็เทิงอยากได้วิว ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แม่หมูแนะนำเด้อพี่น้องเด้อกัน อะไรลูก ครับ
คือผู้เฒ่านี่ ถือไม้
ค่ะ เสียงลูกหมูตะโกนร้องเรียกเนาะ พ่อหมูก็จะอยู่ตรงโน้นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นจะเป็นวานแม่นะคะจุดที่แม่หมูยืนอยู่นี่จะเป็นวานลูก พ่อหมูจะไปอยู่ตรงวานแม่ งามแห้งพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มาฝ่าวมาเด้อ จักหน่อยยามฝนเพิ่นขึ้นน่าจะขึ้นบ่ได้ค่ะเพราะว่าทางเป็นทางดิน เป็นทางดินอ่า คล้ายๆกับว่าถ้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 าฝนตกลงมานี่ก็ น่าจะขึ้นไม่ได้นะคะ ถนนอันตรายถนนยังเป็นดินทรายอยู่เลยค่ะ โอ้ยแม่หมูเมียพี่น้อง ตั้งแต่ยางจะเจ้าของก็ลำบากพอแห้งแล้วยังมายางขึ้นภูขึ้นเขาอยู่โอ้ยพ่อหมูก็จักพามาจังไดดอก ทั้งใหญ่ทั้งฮ้อน ว้ายมีฮอดพระ นั่งอยู่หน้าผา นี่ แม่หมูสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง ว้ายเพิ่นคือบ่ย้านตก แต่แม่หมูย่างไปไกลก็ขาสั่นละ
น่ะเด้ออีพ่อ
ย้าน
พี่หมูเดี๋ยวพ่อจะกระโดดข้ามไปโน่น
เอาเลยพ่อเอาเลยพ่อ
สองสาม
ประกันพ่อเยอะเอาเลยแม่สนับสนุน
เอาไว้ทำตั้งสิ่งเนี้ย
ว่านลูกว่ายางบ่ได้
แล้วอันนั้นว่าลูกเป็นยังเพื่อนบ่ได้
เอาสั้นเป็นสิได้ยางคนกระตก
เพราะว่ามันเป็นตัว
ตัวเล็ก
อีแม่ว่าอันนั้นว่าอันนั้นว่าลูก
วานแม่วานพ่อ
ว่าลูกพี่พุทธ
เออ
อีแม่ว่าอันนี้ว่าแม่อันนี้ ก็จะเป็นลักษณะวง
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตรงนั้น
โอ้ยื่นไปกัน
ตรงนั้นตัวน้อยแม่แล้วตัวนี้
มาเบิ่งหัวมันสิ หางอยู่หุ่นอันนี้หางอยู่นี่หัวอยู่นี่
โอ้ยหลวงพี่
ถามว่าสำคัญก็สำคัญ
แม่หมูเราเห็นเห็นแล้วเสียวแทน ไปยืนอยู่ปลายคัก
สำคัญ บ้านพ่อหางอยู่นี่อันนี้บ้านแม่หางอยู่สั่น แต่มาทำใส่กันเลยครับ หางอยู่พุ่นอันนี้หางอยู่นี่หัวอยู่นี่
โอ้ยหลวงพี่
ถามว่าสำคัญก็สำคัญ
โอ้หมายถึงอันนี้
แม่หมูละเห็นเห็นแล้วเสียวแทน ไปยืนอยู่ปลายคัก
สำคัญ บ้านพอหางอยู่นี่อันนี้บ้านแม่หางอยู่สั่น แต่มาทำใส่กันเลยครับ
ในที่สุดแม่หมูก็พ้อจอมปลวกพี่น้อง มากันนะ ซองเบิ่งกันนะ อืม
ต้นยางลงไปใส่ก็มีแบบไปไต่
ไปหยัง
ๆอย่างย่างลงไป เบิ่งท้องประวาน เบิ่งท้องประวาน
ไปเมืองปะ
เห็นตัวเลขบ่พี่น้อง เลขจอมปลวก เลขหยังหนอนี่เนาะ สาม นี่ พี่น้องเลขสาม สามคักๆเลยนี่ สามคักๆแน่ๆเลยนี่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 สาม
อุ้ยตัวเลข
สามสามสาม สามศูนย์มันคือออกไปแล้วพี่น้อง นี่แม่หมูเห็นเป็นเลขสามสามชัดๆเจนๆเลยพี่น้องนี่ สามอย่างเอาสองบ่ทั้งหน้านี่นี่ สองสามบ่พี่น้อง แม่นแท้แน่นอนพี่น้องสองสามนี่เลขสอง นี่เลขสามนี่ สามคักๆแน่ๆสองสามบ่ห้าสามโอ้ สองเบิ่งจังหนึ่งคือสิเป็นห้านี่พี่น้องห้าสามบ่แต่ว่าสามนี่ แม่หมูฟันธงเลยสามแน่นอน สามอย่างเอาสองสามบ่ สองสามคือห้าสาม เอาผู้ใดตาดีบอกแม่หมูแหน่เด้อแต่ว่าแม่หมู ฟันให้ สองสามที่สามห้าสามพี่น้อง แม่หมูเห็นแบบนี้ล่ะสองสาม สองสามสี่สาม ห้าสาม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ร้านส้มตำพ่อหมูตกครกเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงแค่นี้ ขอให้พี่น้องทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสาธุสวัสดีงามๆจ้า